สวัสดีครับเราผมแบงค์กับกิม caster น้องเนผมนะวันนี้ผมจะมา cast เกม Guedin Attack on Titan Fan Game เองครับผมนะ ซึ่งเกมนี้ผมเคยได้ทำ reaction เกี่ยวกับตัวอย่างของที่เขาเคยมาโชว์ครับว่าตอนนั้นผมบอกว่าไงนะ ผมบอกว่าเกมนี้ค่อนข้างจะมีกราฟิกที่ดีนะ แล้วก็มีการเล่นแต่ว่าเออการเล่นมันค่อนข้างจะซ้ำซากใช่ไหมที่ผมบอกไป แล้วก็ใช้เวลาการทำค่อนข้างนานกว่าจะน่าจะทำประมาณปีกว่านะผมบอกไว้ใช่ไหมตอนนี้มันมี demo ให้เล่นแล้วครับผมนะเออเป็นเรื่องที่น่ายินดีครับผมนะก็ต้องขอขอบคุณคุณจัสตินแชตเตอร์นะครับผมนะที่มาโพสต์บอกว่าเกมนี้มีให้โหลด demo มาเล่นแล้ว ดังนั้นก็ผมก็จะมาลองเล่น demo ของเกมนี้แล้วครับผมนะ นี่คือ fan game ของ Attack on Titan ที่ผมว่าทำได้ดี ตอนนั้นผมบอกไปใช่ไหมว่ากราฟิกอ่ะอาจจะดีกว่าตัวเกมจริงๆของเครื่อง พี เอส โฟร์ ก็ได้นะและรูปลักษณ์ character ข้างนอกอ่ะแม่งสวยมากครับผมบอกเลยนะ แต่ว่าตอนนี้เป็น demo อยู่ครับนะ ดังนั้นโหมดแรก Save Humanity หรือว่าโหมดที่เราจะไปฆ่าไททันเล่นยังไม่มีให้เล่นนะครับเนี่ยครับผมนะ ในโหมดนี้จะสามารถเล่นแบบ multiplayer ก็ได้หรือว่า co-op ที่จะไปช่วยกันปกป้องมนุษย์จากพวกไททันแต่ว่ายังไม่เปิดให้ครับแปลว่าตอนนี้ demo ยังไม่มีให้เล่นแบบธรรมดา ตอนนี้ demo มีให้เล่นแค่เฟิร์นการ training อยู่ครับนะ ก็คือการฝึกซ้อมเฉย ดังนั้นครั้งนี้ผมก็จะมาเล่นตัวที่ demo มีครับก็คือการฝึกเท่านั้น มาดูซิว่ามันจะเป็นยังไงบ้างครับผมนะ แล้วก็ได้ดูคร่าวๆครับว่าระบบของเกมมันมีอะไรบ้างในโหมดฝึกนี้ อืมมา กด tutorial เลยมา เนี่ยแหละครับ และนี่คือภาพโดยรวมครับผมนะ จากที่ผมเคยทำ reaction ไปโมเดลค่อนข้างสวยครับผมนะ นี่ถ้าคอมผมดีมันจะดีกว่านี้ครับผมนะ เพราะตอนนี้ผมต้องปรับใครค่ากราฟิกลง เพราะว่าแม่งจะ lag <laughs> นะ ตอนนี้พอเล่นได้ครับมา นี่คือการเดินครับ jump กด spacebar เพื่อกระโดด กดกระโดด กด jump สามารถนี่ครับเวลากดกดตะขอไปแล้วกด spacebar เป็นการพุ่งตัวออกไปได้อะไรเงี้ยเออ มา ไปเก็บแล้วครับ ซึ่งผมขอสารภาพก่อนนะครับว่าผมได้ไปลองเล่นมาแล้วไม่งั้นกูจะงงมากแม่งแม่งควบคุมยากจริงครับ ผมจะบอกให้นี่ครับอืมบินไปบินมากดเมาส์ซ้ายเมาส์ขวาเป็นการยิงครับเมาส์ซ้ายคือการยิงทางซ้ายเมาส์ขวายิงทางขวา dodge นี่ครับ dodge กด left shift ในกองกลางอากาศก็คือการ dodge ก็คือกดนี้ครับแล้วกด left shift ไปทางซ้ายชวบเน่แล้วขวาอะจอนี่ครับคือการหลบซ้ายหลบขวา ก็พุ่งขึ้นไปอย่างนี้แล้วกด left shift ซ้าย left shift ขวาอืมเนี่ย ทีนี้ก็ยิง hook ก็กด shift ซ้ายแล้วก็กด spacebar เปาะมาไม่ถึงอีกเวนเลย ในการฝึกนี้เราต้องเก็บโล่ให้ครบครับผมนะ เวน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  เล็งให้มันแม่นหน่อยดิเออ เนี่ยจึ๊บ จึ๊บมาได้แล้ว double hook ก็คือการยิง hook สองอันพร้อมกันครับนี่ครับยิงเข้าไปสองสายพร้อมกันปั๊บอย่างนี้จากนั้นก็กด spacebar โอ้มันจะให้ทำให้เพิ่มความเร็วมากขึ้นครับ นี่ ก็ลงไป double hook สองนี่ครับก็คือการยิง hook แบบห่างๆก็คือเราต้องกดทางซ้ายไปทางนู้นทางขวามาทางนี้เล็งไว้ครับจากนั้นกด spacebar พุ่งมันจะพุ่งไปตรงกลางว้า โอเคครับจากนั้นก็ wall run การวิ่งบนกำแพง เราสามารถนี่ครับเวลาเราวิ่งไปโดนกำแพงจะวิ่งได้ครับนี่ มันจะติดการวิ่งบนกำแพงเราจะวิ่งบนกำแพงได้แป๊บหนึ่งก่อนที่จะกระโดดลงมาครับนี่ครับมัวถึงแบบว่าไม่ถึงนี่เคเบิลช่วย นะครับและนี่คือการฝึกครั้งที่หนึ่งครับคือการรวบรวมของทุกอย่างที่เราฝึกมาไม่ว่าจะเป็นการใช้ฮุกการใช้หลบหรือว่าการวิ่งบนกำแพงเพื่อเก็บไอ้โล่พวกนี้ให้ได้โดยห้ามตกถึงพื้นสีแดงครับซึ่งตรงนี้ตอนผมไปเล่นตอนหลังไมค์ไว้แม่งโคตรยากกว่าจะผ่านได้ห้ามลงพื้นเลยครับนะ แต่ตอนนี้ผมโปรแล้วนี่แม่ง <laughs> บอกโปรกูนี่ร่วงก่อนเลยนะ อืมอืมโอ้โหแม่งไม่ได้แล้วไม่ง่ายแล้วไม่ง่ายแล้วชิบหายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องเล็งให้เป๊ะครับใช้ double เพื่อการเล็งเป้าที่เป๊ะ เรียบร้อยโอเค wall run แล้วก็นี่เล็งเป้าให้เป๊ะแม่งเอ้ยไม่โดนวะ เนี่ยมันจะยากตรงที่ห้ามต้องห้ามลงพื้นครับนะลงพื้นนี่กูแพ้เลยเนี่ย อืม left shift ไว้ว้าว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  โอ้แม่งเอ้ย ไอเออได้แล้วได้แล้วโอ้โห อ่าห้ามลงพื้นห้ามลงพื้น เฮ้ยเว้ยได้ ตอนนี้แหละลงพื้นห้ามลงพื้นเลยเวเนยลงพื้นเริ่มใหม่โอ้ <laughs> เนี่ยมันมันจะยากตรงนี้ครับนะแต่ถ้าเกิดคนที่ทำเป็นก็คงจะเพลินเลยวิ่งบินไปบินมาเพลินผมก็พอจะได้อยู่ในระดับหนึ่ง อืมอืมได้แล้วเว้ย พุ่งไปอย่างนี้อืมตรงนี้ยาก ปั๊บปั๊บเอ้ยเว้ยเอ้ย เอาใหม่อืมแม่งเอ้ยตรงนี้มันยากครับไม่รู้ทำไม หรือว่าต้องใช้ไอ L shift วะ โดดไม่ได้เว้ย ไอ้ได้แล้วเว้ยเอาเด้มานะ สำเร็จอยู่ครับนะต่อไปอะไร interior อันนี้ที่ผมคืออันนี้ผมผมไม่แน่ใจไง มันได้ทำอะไรนะ อ๋อคือกดไปทางหนึ่งแต่ว่าพุ่งกลับมาที่ทางสองอะไรเงี้ยเหรออ่าโอเค กดพุ่งไปทางหนึ่งแต่ว่าพุ่งกลับมาที่ทางสอง นะมันก็จะโค้งกลับไปแน่เฮ้ยกูเป็นเว้ยยังรอยังรอต่อไปก็ถึงการที่ทุกคนรอคอยครับการโจมตีไททันนะกด F เพื่อชาร์จและโจมตี อืมชาร์จปุ่มกด F ค้างไว้เพื่อเป็นการชาร์จและกดปล่อย F ก็คือการโจมตี โอเคเล็งที่หลังคอมันไว้แล้วก็พุ่งเข้าไปปุ้ง กด F ปุ้ง Complete นะครับผมนะ เรียบร้อยครับจากนั้นก็กดออกมาเลย เรียบร้อยครับ complete ยินดีด้วยคุณผ่านการทดสอบ tutorial แล้วกด เอ เอส ซี เพื่อกลับไป โอเค เรายังไม่เห็นการเคาน์เตอร์นะ เพราะว่ามันต้องไปสู้กับไททันก่อนถึงจะฝึกได้ใช่ไหม แต่นี้เราดูปุ่มคร่าวๆครับเนี่ยครับการคอนโทรลอะไรนี่ค่อนข้างจะฟิกไปค่อนข้างจะมันเหมือนกันนะเออพุ่งไปพุ่งมาอะไรอย่างนี้ โอเคครับผมนั่นคือโหมดการฝึกของเกม Guedin Attack on Titan Fan Game ในตอนนี้ครับผมนะที่มีให้เล่นนะ ก็ใครที่อยากจะเล่นเกมนี้ก็ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ข้างล่างครับไปลองฝึกกันได้ครับ จนกว่าตัวจริงที่จะให้ฆ่าไททันจะมา รู้สึกว่าเขาก็บอกแล้วครับว่าเป็นเป็นแบบ multiplayer co-op คือเล่นได้หลายคนนะครับผมนะ ดังนั้นมารอตัวนี้เกมเกมนี้เสร็จได้เลยครับ แล้วเราจะไม่มาเล่นด้วยกันนะหืมถ้าเราจะมัน ผมควรจะไปฝึกเล่นหลังไมค์อะแม่งเพลินดีเหมือนกันนะวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาอะไรอย่างเงี้ยโอเคครับผมก็ไว้เจอกันใหม่ part หน้าผมแบงค์มอร์ caster สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับเพื่อนฝูง